หนูเอาไปวางไว้ที่เดิมต่อก่อนเลยหนูเอาไปวางไว้ที่
ร้อยแก้ว ตัดเอาลงไหมตัดลง ตัดลงตัดลง โชว์นะครับความสามารถพิเศษของร้อยแก้วคือทำให้สีมันสลับกัน
ฉันอยู่กับป๊าซึ่งช่องร้อยแก้ว All Area มันคือช่องหนู
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
ร้อยแก้ว All Area ค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะป๊า
วันนี้ โอ้ยเจาะผิดรูเจาะตรงนี้สิ วันนี้เราจะมารีวิวเบื้องหลังการทำงานของ ช่อง YouTube
ร้อยแก้ว All Area ค่ะ
พอแล้วไม่ต้องพอโยนไปให้กันค่าอย่างเดียวเลยวันนี้เราจะมาดูเบื้องหลังการทำงานของช่อง YouTube ร้อยแก้วออยเรียนครับว่า ทำไมเราถึงมา ทำ YouTube กัน รู้สึกว่าเป็นที่นิยมมากของการทำ YouTube ในช่วงนี้สำหรับเด็กๆนะครับวันนี้ที่ร้อยแก้วได้มาทำช่อง YouTube เพราะร้อยแก้วเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนแต่ร้อยแก้วเขา
ไม่ชอบเรียนพิเศษค่ะ
ซึ่งแต่ว่าร้อยแก้วตั้งใจเรียนจริงๆใช่ไหมครับที่โรงเรียน
โอ้โหตั้งใจเรียนจนได้นั่งเดี่ยวค่ะคุยจนได้นั่งเดี่ยวออกไปค่ะ
คือร้อยแก้ว
ไม้บรรทัดแล้วก็ไปยืนท่าอย่างนี้ค่ะ
ออกกำลังกายเวลาเรียนใช่ไหมลูก
เปล่าค่ะโดนครูทำโทษค่ะว่าคุยบ่อย
ใช่คุยจนเรียกว่าครูจับไปนั่งโต๊ะเดียวกับครูเลยใช่ไหม
ไม่ใช่มันห้ามพูดอย่างนั้นมันต้องพูดให้มันดูดีๆที่
ทำไมอ่ะ
VIP ค่ะ
ออกไปที่ VIP คือคุณเสียค่าเทอมเท่ากันนะครับแต่ร้อยแก้วได้นั่งติดโต๊ะของครูเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าที่
VIP
ถ้าเป็นวงการมวยเขาเรียกว่า ringside เลยทีเดียวนะครับเขาเป็นคนชอบอะไรอีก
ชอบเที่ยวชอบเล่นชอบทำกิจกรรม ชอบไปเที่ยวน้ำขึ้น
น้ำขึ้น
ทะเล
น้ำตก
แล้วก็โรงแรมค่ะ
ทำไมถึงเราชอบไปโรงแรมเราเล่าให้ฟังสิ
เพราะว่าเตียงใหญ่อาหารอร่อย ได้กินอาหารแปลกๆได้ทำกิจกรรม
อาหาร ที่สำคัญอาหารนั้นอร่อยกว่าฝีมือแม่ของเราด้วยใช่ไหมครับ
ตัวต้มค่ะ
แม่อยู่หลังกล้องไม่เป็นไรลูกแม่อยู่หลังกล้องนี่ยิ่งพูดไม่ได้ใหญ่เลยเราต้องเป็นโอกาสที่เดี๋ยวพูดได้นะ ซึ่งที่มาทั้งหมดนี้ครับก็ทำให้เรารู้ว่าร้อยแก้วเนี่ยเขาไม่ใช่เด็กสายวิชาการแน่นอนเขาก็เป็นเด็กชอบที่จะทำกิจกรรมเราก็เลยดึงเขามาทำกิจกรรมรีวิวของเล่นชอบเที่ยวก็ไปรีวิวที่เที่ยวชอบไปเที่ยวโรงแรมก็ไปรีวิวโรงแรมและตั้งแต่วันที่เราทำ เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ร้อยแก้วก็มีผู้ติดตามมาก
ขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะเลยก็ทำให้มีกำลังใจมากที่จะทำคลิปต่อค่ะ
มีทั้งคนที่เราออกไปรีวิวนอกสถานที่แล้วเราเจอเขาแล้วเขาก็วิ่งเข้ามาทักร้อยแก้วนะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกเรามาว่าให้ทำคลิปลงเยอะๆหน่อยแต่เราตอนเนี้ยด้วยความที่เป็น
มีคลิปอันนึงน้องคนนึงเขาก็บอกว่าให้หนูทำคลิปแบบอยู่กับร้อยแก้ว24 ชั่วโมง
ป้าอยู่มายิ่งกว่า24 ชั่วโมงอีก
ให้ติดตามหนู24 ชั่วโมงไม่ให้ไปไหนเลย
โอ้ไม่ให้ไปไหนเลยนะเข้าห้องน้ำต้องตามไปด้วยไหม
ไม่ต้องตาม
ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้นะครับตอนนี้เราก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปเดินทางทำรีวิวข้างนอกเราก็เลยมามีรีวิวกันในบ้านเพราะว่าเด็กๆน้องๆเพื่อนๆร้อยแก้วจะได้ดูคลิปร้อยแก้วต่อเนื่องใช่ไหมครับ
ถั่วต้ม
วันนี้เราก็เลยจะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายคลิปรีวิวของร้อยแก้วกันครับว่า สนุกแล้วก็ตะขุกตะขักกันแค่ไหนดีกว่าร้อยแก้วไปเตรียมตัวรีวิวได้แล้ว
วันนี้เลยก็จะถ่ายคลิปรีวิวของเล่นค่ะเดี๋ยวจะเอาของเล่นที่เลยก็ชอบเล่นมาถ่ายคลิปค่ะ
พอแล้วมาเร็วๆมาช่วยกันยกของสิมาจะมา
โอเคมา
คุยอยู่นั่นแหละมาเร็วๆ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาเป็นภาษาอังกฤษ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใกล้จะพร้อมแล้วค่ะ เหลือไฟค่ะ เอาป๊าป๊าเร็วหน่อยสิคะ ของเล่นพร้อมขนาดนี้แล้วค่ะ ถ้าใครอยากทำ YouTube นะคะ มาดูเบื้องหลังของร้อยแก้วได้เลย แป้งค่ะกูอยาก
ไปยังไงยังแล้ว
ไฟโอเคแล้วค่ะป๊าป๊า
นี่
เอาก็
3 2 1
กล้องเดิน
กล้องเดินแล้วกล้องเดินแล้วอ้าวพูดเลย
สวัสดีครับเลย
ไม่ใช่ท่อนนั้นของฉันสวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
สวัสดีครับ ร้อยแก้วอะไรเดี๋ยวค่ะ วันนี้เลยก็จะมารีวิวของเล่นของร้อยแก้วนั่นก็คือสกุชชี่รถฮอตวิวแล้วก็โคมไฟ เอ้ยโคมไฟคิโตคังเงะที่ทานหมดค่ะ
ฮะ
แล้วก็ Pop It ค่ะ
อ่านหมดด้วย
และ
แล้วอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเอาไปกินค่ะเวลาเหนื่อย เขาเป็นเครื่องดื่มที่ร้อยแก้วชอบมากเลยค่ะ นั่นก็คือ Dutch Mill Daily C เครื่องดื่มวิตามินซี 200% ค่ะ
อ่ะร้อยแก้วเราเริ่มพูดถึงอะไรกันก่อนดี
อันนี้ค่ะ ซึ่งร้อยแก้วกะตอนนั้น มีคนให้ร้อยแก้วมารีวิวร้อยแก้วกะว่าจะแกะออกมารีวิวใช่ไหมคะแต่แม่ร้อยแก้วบอกว่า
ครับ ว่า
ร้อยแก้วลูกมันสวยเก็บไว้ในกล่องค่ะลูก
สุดท้าย
ก็ไม่ได้แกะค่ะ
ใช่ค่ะ 3 2 1
ซึ่งก็มีของเล่นป๊าป๊าที่ป๊าป๊าไม่ยอมให้ร้อยแก้วแกะเพราะป๊าป๊าสะสมเอาไว้
ใช่ก็แกะไปตั้งเยอะแยะแล้วแกจะแกะทุกอย่างได้ไงเนี่ย เอา ร้อยแก้ว แตกไหม
ไม่แตกค่ะ
ดูดิ เธอรีวิวหนึ่งไปก่อนเลย
หนูเอาไปวางไว้ที่เดิมต่อก่อนเลยหนูเอาไปวางไว้ที่
ร้อยแก้ว2 ทีแล้ว
หนูไม่ได้ตั้งใจ ต่อไปก็คือซากุชิค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเด็กๆเขาถึงชอบเล่นจังทั้งที่อันนึงไม่ใช่ถูกนะ นี่ก็ชอบตรงที่มันอย่างเงี้ยแล้วแกพูดดิแล้วแกตามแล้วแกพูดมันสนุกยังไงนะแก้วแล้วแกพูดมัน slow แล้วแกพูด
ก็คือชอบตอนมัน slow
เดี๋ยวก่อนซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไม
เพราะว่า มัน slow
ซึ่งก็ไม่
เพราะว่ามันจะ slow ไงคะไปดูสิเขาไม่ชันเลย
เดี๋ยวทำไมต้องแย่งป๊าพูดละป๊ากำลังจะพูดเข้าให้ก่อนไงซึ่ง
ก็เพราะว่ามัน slow ไงคะ
คืออยากรีวิวก่อนนะ
คือหนูอยากรีวิวเขา
พูดใหม่ดิ
คือหนูอยากรีวิวค่ะป๊าซึ่งช่องร้อยแก้วไอเดียมันคือช่องหนู
ซึ่งถามว่าทำไมไอ้ตัวชี่นะเด็กๆถึงชอบเล่นทั้งที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
เพราะว่ามัน slow ไงคะ
แล้วก็หอมมากหอมมาก
กินพอเวลาอยู่รถไฟฟ้าก็มันจะตกเครื่องบินก็
เนี่ยถ้าใครจะเป็นลมนะครับก็ดมเข้าไป ก็จะมีความสุขตรงนี้คือสิ่งที่เด็กๆชอบดูใช่ไหมครับ มาร้อนมาร้อน อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะ
รูบิก
รูบิกนะครับรูบิกร้อยแก้วจะทำโชว์นะครับความสามารถพิเศษของร้อยแก้วคือทำให้สีมันสลับกัน
ใช่ค่ะนี่เป็นยังไงก็จะมาเป็น
เฮ้ยทำได้สีเหรอ
แต่ทำได้แค่ด้านเดียว
เรามาดูนะครับร้อยแก้วใช้เวลาทำหนึ่งด้านได้ภายในกี่วัน โอ้โหมือเป็นระวิงครับยังครับยังไม่ทันครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้เอากล้องนี้หลบก่อนรีวิวอยู่เสร็จแล้วโอ้โหหนึ่งด้านนะครับเร็วมาก
เดียว ป๊าป๊าเลยแก้วว่าพักรูบิกก่อนดีกว่าแล้วเลยแก้วจะไปรีวิวสลามต่อดีกว่า
ไม่ใช่นั่นมันไม่ใช่สลามนั่นมันสกุชชี่
โอ้ยป๊าป๊าเลยแก้วรู้สึกเลยแก้วงงไปหมดเลยงั้นเลยแก้วขอพักดื่ม Dutch Mill Daily C เครื่องดื่มวิตามินซี 200% ก่อนนะคะ
เอาหมด
ป๊าป๊าขอกล่องใหม่ด้วยเลยแก้วมันกินหมดแล้ว
เอาสีส้มมั่งก็ได้ตัวช่วยเดิมเลยนี่ร้อยแก้วเนี่ย ไหนร้อยแก้วลองเล่าให้ป๊าฟังสิทำไมร้อยแก้วถึงชอบดื่มดัชมิลเดลี่ซีตัวนี้จังเลยเห็นร้อยแก้วดื่มทุกวันเลย
ดัชมิลเดลี่ซีผสมจากน้ำผลไม้แท้มี2รสชาติก็คือรสเลมอนกับรส orange อร่อยสดชื่นมากเลยค่ะป๊าป๊า
ไหนป้าดูสิอ๋อนี่ไงมีวิตามินซีตั้ง 200% เหมาะกับช่วงนี้มากเลยที่ต้องการภูมิคุ้มกันมีหน้าแม่งเตรียมไว้เต็มตู้เย็นเลยเนี่ย
ยิ่งแช่เย็นก็ยิ่งอร่อยนะคะป๊าป๊าราคาน่ารักมากเลยนะคะป๊าป๊าแบบกระป๋อง10 บาทแบบกล่อง5 บาท
โอ้โห
แต่มันแกะง่ายมากกว่าอันอื่น ไอ้แก้วถ้าไอ้แก้วออก trip นะพกใส่กระเป๋าแบบนี้ไปให้ไอ้แก้วได้เลยค่ะ แข็งแรงทนทานพกพาง่ายถ้าไปโรงเรียนอะไรก็อยากได้แบบกล่องไปโรงเรียนค่ะเอาเป็นว่าไปเที่ยวพกกระป๋องไปโรงเรียนพกกล่อง
ไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยอยู่ในกล่องทึบแสงด้วย ถูกต้องตามหลักการรักษาคุณภาพวิตามินซีเลยดีจริงๆเลยแก้ว
ดีอยู่แล้วแม่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ไรแก้วอยู่เสมอเลยค่ะไปค่ะป๊าป๊าไรแก้วพร้อมถ่ายคลิปต่อแล้วค่ะ
ป้ายังกินไม่หมดเลย
อันนั้นของหนู
มารีวิวกันต่อเลยมาเร็ว
และของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ไรแก้วจะมารีวิวก็คือ Pop It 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 ป๊าป๊า มาแข่งเกมกันไหม
เกมอะไรอีกอะ
ทายสวยคนสุดท้ายคนนั้นแพ้
โอเคครับไป
สำหรับคลิปนี้ไรแก้วขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดระฆังด้วยนะคะ บ๊ายบาย เย้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วค่ะ
ร้อยแก้วว่าคนดูจะชอบไหมอ่ะ
ชอบ
ป๊าป๊าอุตส่าห์เล่นซะขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นเด็กไปหมดแล้วเนี่ยร้อยแก้วป๊าป๊าถามจริงอ่ะสนุกไหมเนี่ยทำ YouTube เนี่ย
สนุกค่ะเพราะไรแก้วชอบคุยอยู่แล้วแถมตัวช่วยไรแก้วก็ดีขนาดนี้
ดัชมิลเดลี่ซีนะครับที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆนะครับสนุกได้เต็มที่กล่องนี้ต้องไม่พลาดเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Dutch Mill Delivery ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับฝากกดติดตามเพจไว้ได้เลยนะครับ
สนุกสุดๆไปเลยค่ะ
เด็กๆคนไหนนะครับที่อยากจะทำ YouTube นะครับก็ลองดูคลิปนี้ไว้นะครับก็ถามว่ามันยากไหมมันก็มีความยากง่ายของมันแต่ถ้าเราชอบสักอย่างนะครับผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนป๊าป๊าก็พร้อมที่จะ support อุปกรณ์ให้แม่ก็พร้อมที่จะตัดต่อให้ร้อยแก้วมีความคิดมีไอเดียยังไงก็นำเสนอขึ้นมาได้เลยอย่าปิดกั้นโอกาสนะครับแล้วก็ลองให้เด็กๆเขาได้แสดงศักยภาพในตัวเขาเองนะครับได้เสริมสร้างทักษะในการพูดในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ความกล้าแสดงออกการใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์นะครับและ YouTube นี่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของเขาเป็นโปรไฟล์ของเขาที่จะต่อยอดให้เขามีโอกาสที่ดีๆในอนาคตของเขาได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะป๊าป๊าแล้วพรุ่งนี้ถ่ายคลิปอะไรกันดีคะ
เอาหนูอยากถ่ายคลิปอะไรอะลูก
แบบ vlog อยู่กับร้อยแก้ว24 ชั่วโมงค่ะเพราะมีน้องแฟนคลับคนหนึ่งขอมา
โอ้โหแล้วใครจะเดินตามหนูถ่ายหนูทั้งวันเลยนะ
ก็แม่ค่ะหรือเอาใครก็ได้มายืนถ่ายนี่
แล้วก็เดินถ่ายตามเราไปเรื่อยๆ24 ชั่วโมง
ค่ะ
อ่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยว ถ่ายคลิปร้อยแก้ว24 ชั่วโมงพรุ่งนี้ต่อแล้วนะครับ วันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะร้อยแก้วสนุกมากเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ครั้งให้ครับ
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตัดเอาลงนะตัดลง ตัดลง โอ้ร้อยแก้วหาวะลูก